สวัสดีครับ ตอนนี้เพื่อนๆก็อยู่ในช่อง Matt Aof นะครับ คลิปนี้เราจะมาพามาดูเจ้ารองเท้า Enduro นะครับของตัว Oneal นะครับ อันนี้ผมแอบแกะแล้ว นี่นะฮะ Oneal เป็นแบรนด์ของอเมริกานะครับนี่นะฮะลักษณะกล่องก็จะเป็นแบบนี้นะครับ รุ่น Element นะครับ Element Boot นะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 5,500 นะครับ แล้วแต่ร้านนะครับ บางร้านก็ถูกกว่านี้ บางร้านก็แพงกว่านี้ แต่บวกลบนิดๆหน่อยๆนะครับ รองเท้าอันนี้นะครับก็สำหรับ user ใหม่นะครับที่เพิ่งเข้าวงการเล่น Enduro นะครับแล้วยังไม่คิดว่าจะซื้อของแพงนะครับคืออยากลองใส่ดูก่อน ก็ตัวนี้ก็คือคำตอบนะครับสำหรับผมนะคนอื่นก็อาจจะมีงบประมาณที่มากกว่านี้ ก็สามารถที่จะเล่นตัวแพงไปเลย แต่ผมเลือกตัวนี้เพราะว่าอย่างน้อยตัวนี้แบรนด์อเมริกานะครับก็ยังน่าเชื่อถือนะครับ ผมเปิดแอปดูก็มีของจีนนะครับหลายยี่ห้อนะฮะราคาพันสองพันก็มีแต่คนเตือนว่าอย่าไปใช้เลยนะครับเพราะว่าสถานการณ์จริงเวลาที่เราเข้าป่าเจอกิ่งไม้เจออะไรเงี้ยครับมันอาจจะ save เราได้น้อยกว่า แต่ก็ยังดีกว่าไม่ใส่เนาะแต่สำหรับผมแล้วพอมีงบประมาณนิดนึงผมก็เลยเลือกตัวนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูชิ้นงานนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นตัวสำหรับ Enduro นะครับถามว่าเมื่อกี้ทำไมถึงบอกว่าเป็นตัวของ Enduro มันจะมี 2 แบบให้เลือกนะครับ ก็คือเป็นแบบ Motocross Motocross ก็คือจะเป็นสนามดินนะครับ ที่ dirt ไป dirt มาเหินไปเหินมาอย่างนั้นเขาเรียกว่า Motocross นะครับ แต่ Enduro ก็คือสายเข้าป่า คือเราจะเน้นเข้าป่าจริงนะครับ เจออุปสรรค เจอกิ่งไม้ เจอก้อนหินนะครับ เวลาที่เราขี่ไปลุยหินเนี้ย เวลาที่เราล้มนะครับ ตัวพวกนี้มันจะ save ได้มากกว่าตัวมอเตอร์คอร์สแต่มอเตอร์คอร์สก็ safe เหมือนกันนะ แต่ว่ามันจะไปคนละแนวกันเนาะ อันนี้ก็คือเนี่ยอย่างนี้จะมีการ์ดเหล็กนะครับ เวลาที่เราเตะหินเตะไม้นะครับ ก็ตัวเหล็กเนี้ยจะช่วย save เราระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็ในส่วนของพื้นสัมผัสอันนี้นะครับ ก็จะมีพลาสติกเกรดเหนียวนะครับ สกรีนคำว่า Oneal นะครับ ก็จะมีพลาสติกตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ ถามว่าทำไมต้องมีพลาสติกหน้าบนอะไรเงี้ย เพราะว่าประสบการณ์โดยตรงนะครับ เวลาที่เราลุยไปในป่าเนี่ย เราเจอกิ่งไม้ กิ่งไม้มันจะทิ่มนะครับ นึกภาพออกไหมเราขี่ลุยไปโดยที่เราใช้ความเร็วนะครับ ระยะหนึ่งคือเราไม่สามารถที่จะหลบได้ทุกกิ่งไม้นะครับ มันต้องมีชนบ้างอะไรบ้างนะครับ ตัวนี้เลยออกแบบมาให้เป็นตัวพลาสติกเหนียวอย่างดีนะครับ เพื่อไม่ให้กิ่งไม้ทิ่มเข้าไปถึงตัวขาเราได้นะครับแต่ว่าจะไม่ใช่พลาสติกทั้งหมดนะครับ ก็จะมียางด้วยนะครับ เพราะว่ามันจะได้ให้ตัวได้นะครับ ก็จะมีด้านหลังด้านหลังก็จะเป็นยางนะครับ สีขาวเนี่ย สีเทาก็จะเป็นยาง ก็สำหรับ Element นะครับ จะมีให้3สีนะครับ ตามนี้นะฮะ แต่ผมเลือกเป็นสีเทาเพราะว่ามันดูเป็นกลางๆดีครับ ไม่ดำเกินไปแล้วก็ไม่สีสันจนเกินไป มาดูที่ชิ้นงานต่อ ชิ้นงานนะครับจะเป็นพื้นเย็บนะครับ อย่างที่บอกว่าตัว Enduro เนี่ยจะเป็นพื้นเย็บเพราะว่ามันจะใช้งานสมบุกสมบันนะครับ เราต้องลุยตลอดเวลาเตะหินเตะไม้นะครับ พื้นเย็บมันเลยคือคำตอบนะครับ เพราะว่ามันสามารถที่จะเขาเรียกอะไรล้างได้ดีกว่าล้างตัวพื้นกับตัวรองเท้าให้ติดกันนะครับ ถ้าเป็นงานกาวเนี่ยถ้าเราใช้ไป สักพักหนึ่งนะครับ 2-3 ปีเนี่ยกาวมันก็ตามคุณภาพตามคุณสมบัติของยางมันหลุดร่อนได้นะครับส่วนพื้นเนี่ยจะเป็นพื้นแบบยางนะครับแข็งตัวนี้เป็นพื้นแบบมีดอกยางนะครับเพราะว่าเวลาที่เราขับในป่าเนี่ยเราต้องเจอดินเจอโคลนนะครับมันจะลื่นตัวนี้มันก็จะช่วยนิดนึงนะครับแล้วก็มาดูตัวล็อกนะครับจะมีให้ทั้งหมด4อันนะฮะเป็นกิฟก็จะเป็นแบบนี้นะครับเป็นกิฟแบบว่าเหล็กเกี่ยวเข้าไปอย่างนี้นะครับ วิธีใช้ก็ เราดึงออกมาอย่างนี้ครับ แล้วก็ล็อกนี้เลย นะฮะแล้วก็ส่วนด้านบนเนี่ยจะเป็นตัวตีนตุ๊กแกใช่ไหมเขาเรียกตีนตุ๊กแกใช่ไหมที่เป็นแควงๆอ่ะครับผม เดี๋ยวเปิดให้ดู ว่าด้านในเป็นไง เมื่อเราแกะตีนตุ๊กแกออกมานะครับตรงนี้จะเป็นผ้าใบ ป้องกันน้ำป้องกันฝุ่นละอองเวลาที่เราขับลุยน้ำนะครับ มันก็จะแบบว่าเข้าช่องนี้นะแล้วมาติดกับตัวผ้าใบนี้มันก็จะไหลออกไปเลยแต่ถามว่ากันน้ำได้ระดับไหนคือกันได้นะครับระดับหนึ่งแต่ให้เอาไปแช่น้ำเดินลุยน้ำเงี้ยยังไงน้ำก็เข้านะครับเพราะว่ามันเป็นพื้นเย็บมันจะเข้าตามตะเข็บรูนี้นะฮะรูรอยเย็บนี่นะครับนี่ฮะชิ้นงานก็ประมาณนี้ผมเลือกเบอร์45มานะครับเพราะว่าผมใช้รองเท้าเบอร์43นะครับพอดีทางร้านแนะนำว่าถ้าเราใส่รองเท้าเบอร์43ก็ให้ up size ขึ้นมาอีกสักไซส์หนึ่งหรือ2ไซส์สำหรับผมเนี่ยเป็นคนเท้าบานนะครับก็คือ ปลายเท้าจะบานเพราะฉะนั้นเวลาที่เราเลือกที่มันพอดีรองเท้าที่มันเป็นรองเท้า ผ้าใบปกติเวลาที่นิ้วโป้งกับนิ้วก้อยเราเขาเรียกอะไรครับนะครับมันก็จะขยายได้แต่สำหรับรองเท้า safety อย่างเงี้ยนะครับมันจะเป็นวัสดุที่แข็งมันไม่สามารถที่จะขยายหลบเท้าเราได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราเอามาพอดีแล้วเท้าเรามันคับเกินไปเงี้ยมันก็จะบีบรัดนิ้วเราให้เราเจ็บได้นะครับเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกนะครับให้เราเลือกไซส์เพิ่ม1หรือ2นะครับสำหรับคนเท้าเรียวก็เพิ่มแค่1แต่ถ้าเกิดคนเท้าบานก็ให้เพิ่ม2ไซส์เหมือนที่ผมใช้นะครับทำไมผมถึงเลือกแบรนด์ Oneal ใช่ไหมครับเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะเราเพิ่งเข้ามาในวงการนี้มีแต่คนแนะนำว่าต้องซื้อรองเท้าแบบนี้นะครับเพราะว่ามันช่วย safety เราแต่ถามว่ารองเท้าที่มันแพงเลยมันดีไหมมันดีกว่าแน่นอนครับแต่ด้วยงบประมาณที่เราเพิ่งเข้ามาแล้วเราก็ยังไม่รู้เลยนะครับว่าเราจะขี่ได้นานแค่ไหนนะครับว่าเราจะใจรักจริงหรือเปล่าก็เลยลองตัวนี้มาก่อนนะครับแต่ถามว่ามันมีถูกกว่านี้ไหมที่ต่ำกว่า 5,000 มีนะครับเป็นรองเท้า no name ก็จะเป็นหนัง แบบนี้ครับ อย่างเดียวไม่มีพลาสติกอันนี้ก็มีแต่คนแนะนำว่าไม่ควรซื้อใช่เพราะว่ามันก็ยังไม่ตอบโจทย์นะครับผมก็เลยอ่ะไหนๆก็จะซื้อทั้งทีแต่เรางบประมาณไม่เยอะก็เลยเลือกเป็น Oneal นะครับเพราะว่าเป็นแบรนด์ของอเมริกา ครับผมเดี๋ยวเรามาพูดถึงข้อเสียกันบ้างนะครับข้อเสียของมันเลยหลักๆเลยนะครับอันนี้ข้อเสียที่ผมจะพูดเนี่ยอาจจะเป็นทุกยี่ห้อทุกแบรนด์เลยนะครับก็คือ มันใหญ่และมันเทอะทะ ที่สำคัญเลยนะครับนี่ฮะเพื่อนๆดู มันแข็งนะครับเวลาที่เรางัดเกียร์เนี่ยมันงัดลำบากสำหรับคนที่ไม่เคยใส่เลยเนี่ยเวลาปกติเราใช้รองเท้าผ้าใบทั่วไปเวลาเรางัดเกียร์เนี่ยเราก็สามารถที่จะงัดแบบนี้ หรือตบลงอย่างนี้ได้คล่องนะครับแต่พอมาเป็นรองเท้าแบบนี้แน่นอนนะครับความคล่องตัวมันจะหายไปนะครับแต่ว่าเพื่อนๆไม่ต้องกังวลนะครับก็มีพวก Enduro สายเก่าๆพวกรุ่นใหญ่แล้วเนี้ยเขาก็บอกว่าให้เราใส่บ่อยๆซ้อมบ่อยๆนะครับยิ่งใส่บ่อยยิ่งซ้อมบ่อยจะทำให้เรากลับมา ชินและสามารถใช้มันเข้าเกียร์และเบรกได้นะครับแต่มีอย่างหนึ่งนะครับที่จะต้องแก้เกี่ยวกับรถนะครับสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาใช้รองเท้าแบบนี้เป็นครั้งแรกนะครับก็คือ ให้เพื่อนๆนึกภาพนะครับเวลาที่เราวางพักเท้าจะอยู่ตรงนี้นะ และเกียร์คันเกียร์อยู่ตรงนี้นะครับเวลาที่เราใส่รองเท้านี้เราจะงัดไม่ได้ให้เพื่อนๆนะครับปรับตั้งค่าคันเกียร์ให้สูงขึ้นนิดนึงนะครับให้มาประมาณ เนี่ยประมาณรองเท้าเนี้ยแล้วเวลาที่เรางัดเกียร์เนี้ยมันก็จะง่ายขึ้นนะครับใส่ฝึกซ้อมระยะหนึ่งนะครับเดี๋ยวยังไงก็ชินแน่นอนนะฮะแล้วก็บอกเลยนะครับสำหรับประโยชน์ของมันก็คือช่วย save ข้อเท้าของเรานะเวลาที่เราบาดเจ็บจากการขี่ Enduro นะครับเวลาที่เราชนต้นไม้ล้มหรือว่ารถทับขาเรานะครับค่ารักษาพยาบาลนะครับมันแพงมากนะครับแล้วก็เราอาจจะเดินไม่ได้ไปหลายวันเลยเพราะฉะนั้นสมควรอย่างยิ่งนะครับที่เราจะต้องซื้อใส่สำหรับคนที่ คิดจะเล่น Enduro นะครับโอเคนะครับรีวิวก็ประมาณนี้รีวิวที่ดีต้องมีราคานะครับอันนี้ราคา 5,500 บาทนะครับ ประมาณนี้นะครับหากเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย